บูชาพระรัตนตรัยและนมัสการ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภัคควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง Buddha ภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรัง ปุญญเขตตังโลกาสาติ ชัยมงคลคาถา พาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโคราสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติง โครัมปนาลวกะมัคคมทัตยขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกัมมสนีวะ สุทารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตตขคมติหัตถะ สุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคาตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายมาติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปัชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขหทิฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พระมังวิสุทชุติมิทธิภกาพิธานัง ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคถายโย วาจโนทินาทิเนสระเตมะตันที หิตวานเนกวิวิธานิ จุปัฏฐวานิ โมกขังสุขังอาทิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะ ปานินางปุเรตวาปารมี สัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุ เมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิ วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุ ชยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเกสีเส ปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัคขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโน สุมุหุโตจะสุยิถังพรัมมจาริสุปทักขินางกายะ กัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิ กัตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะ เทวตาสัพพ Buddha นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะ เทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม
บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินางโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัจฉายจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัจฉายจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ